บันทึกจากปัจฉาสมณะ กุมภาพันธ์ 2538 ตอน สร้างสังคมบุญนิยม สังคม หมายถึง คนจำนวนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกัน ตามระเบียบกฎเกณฑ์ โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญร่วมกัน สังคมจะดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับสติปัญญาและภูมิธรรมของคนแต่ละคนในสังคมนั้นๆ กลุ่มสังคมที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดความเป็นอยู่และความเปลี่ยนแปลงของชนในชาติเป็นอย่างมาก ได้แก่ สังคมนักธุรกิจ สังคมนักการเมือง สังคมนักวิชาการ ส่วนสังคมศาสนาและสังคมกสิกรรม ดูจะมีฤทธิ์แรงน้อยกว่ามาก ทั้งๆที่เป็นผู้ผลิตอาหารกายและอาหารใจ ซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตเป็นอย่างยิ่ง กลุ่มสังคมโดยทั่วไปส่วนใหญ่ เกิดขึ้นตามอำนาจอิทธิพลของกิเลสตัณหาอุปาทานของคนในสังคมนั้นๆ ผลก็คือ คนมีความเห็นแก่ตัวกันมากขึ้น แก่งแย่งแข่งขัน กอบโกย เอารัดเอาเปรียบกันและกัน มือใครยาวสาวได้สาวเอา อยู่กันอย่างตัวใครตัวมัน จนถึงกับมีผู้กล่าวว่า สังคมกำลังล่มสลาย ใกล้สู่จุดกลียุคเข้าไปทุกที หรือบางคนก็เรียกว่ากลียุคแล้วด้วยซ้ำ โลกทุกวันนี้น่าจะเรียกว่าโลกาวินาศ ไม่ใช่โลกานุวัตรหรือโลกาภิวัตน์ ที่นอสตราดามุสทำนายว่าปี 1999 หรืออีก 4 ปี โลกจะแตก อาตมาเห็นว่ายังไม่แตกหรอก พ่อท่านกล่าวในค่ำของวันมาฆบูชา ที่เวที
ขนขวาย
ศรีษะอโศก 14 กุมภาพันธ์ 2538 หลายคนเหนื่อยหน่าย ท้อแท้สิ้นหวังกับการพลิกฟื้นสังคม หรือทวนกระแสสังคม เพราะความแรงร้ายของโลกีมีมากมายสุดที่จะฝืนทวนได้ ผู้ที่พยายามกอบกู้ช่วยสังคม ต่างล้วนได้รับพิษภัยจากอำนาจอิทธิพลของกระแสสังคมโลกี คนแล้วคนเล่า ต่างล้มหายตายจากไปกับข้อกล่าวหาความผิดนานาที่ฉกาจฉกรรจ์ มีน้อยรายที่ได้รับความยอมรับจากสังคม หลายท่านได้รับการยอมรับต่อเมื่อล่วงลับดับชีพไปแล้ว ท่ามกลางความมืดมนของเหล่าอวิชชา เมื่อมีผู้หาญกล้าพยายามฝืนทวน พลิกฟื้นกระแสสังคม ไปสู่ทิศทางของโลกุตระ นับเป็นเรื่องที่น่ายินดี น่าให้การสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างยิ่ง อาตมาตีฆ้องร้องป่าว บอกสอนโลกุตระธรรม เจ้าข้าเอ๋ย เจ้าข้าเอ๋ย เขาก็มาจับอาตมา หาว่าอวดอุตริมนุสธรรม อวดโลกุตระธรรม แปลกที่เขาอวดเผยแพร่หายนะธรรมกันอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง กลับส่งเสริมสนับสนุนยอมรับ พ่อท่านกล่าวในค่ำของวันมาฆบูชา ที่เวที
ขนขวาย
ศรีษะอโศก 14 กุมภาพันธ์ 2538 พวกเราถูกว่าว่ามีมายา โอ้อวด ดื้อด้าน อวดดี หยิ่งผยอง ทั้งทั้งที่เขาอวดร่ำ อวดรวย อวดยศศักดิ์ เบ่งข่มผู้อื่น อวดชั่ว เขากลับส่งเสริมกัน พ่อท่านกล่าวช่วงทำวัตรเช้าที่ศีรษะอโศก 15 กุมภาพันธ์ 2538 สิ่งสำคัญของการสร้างสังคมโลกุตระ อยู่ที่การสร้างคนโลกุตระให้เกิดมีขึ้นมามากๆ จนเกิดการรวมตัว รวมกลุ่มคนเป็นสังคมโลกุตระ ยิ่งมีความคิดอย่างนี้มากคน ก็มารวมกัน รวมกลุ่มหมู่ รวมความคิด รวมอุดมการณ์ เพื่อร่วมกันทำงานเสียสละตามอุดมการณ์อย่างนี้ จะได้เกิดผลมาก เกิดผลเร็ว สิ่งพิเศษ เมื่อรวมกันแล้วย่อมมีฤทธิ์ มีปาฏิหาริย์ ไม่ใช่การชุมนุม ปลุกเร้า หัวชนฝา หรือการชุมนุมต่อรอง เพื่อเอาเปรียบเอารัด เอาผลประโยชน์อะไรให้แก่ตนและกลุ่ม แต่รวมกันเพื่อสร้างสรรค์เสียสละ มาถึงวันนี้อาตมามั่นใจมากขึ้น เพราะอาตมามีดวงตาเห็นจริงๆว่ามันเป็นไปได้ ทั้งที่มีหลักฐานยืนยัน ทุกวันนี้อาตมามีโลกโลกุตระน้อยๆ จากการที่ได้พยายามพัฒนาสังคม สร้างสังคม ด้วยระบบบุญนิยม แบ่งแจก เอื้อเฟื้อ เสียสละ เพื่อสังคมส่วนรวม ต่อไปในอนาคต บุญนิยมจะเจริญเติบโตเหมือนทุนนิยม เติบโตแต่ไม่ใช่ทุนนิยม ถ้าคลื่นลูกที่หนึ่งคือยุคกสิกรรม คลื่นลูกที่สองคือยุคอุตสาหกรรม คลื่นลูกที่สามคือยุคข้อมูลข่าวสาร คลื่นลูกที่สี่จะคือยุคบุญนิยม ทั้งหมดนี้พ่อท่านกล่าวในช่วงทำวัตรเช้าที่ศรีษะอโศก 17 กุมภาพันธ์ 2538